สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับพบกับอาซอติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Caishen Wins นั่นเองนะ วันนี้นะคะอาซอนะจะไป bet ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะ แล้วก็ซื้อ future นะคะ ไปทั้งหมด ห้าพัน บาท เรามาลุ้นพร้อมกันนะคะว่าวันนี้นะ เราจะได้หมุนฟรีกี่รอบนะคะ แล้วก็ได้ตัวคูณเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้นะคะก็ตัวคูณคูณสิบสองนะคะ หมุนฟรีมาไหม รอบแรกนะคะ ได้มาค่ะ หมุนฟรีสิบรอบแล้วนะคะ โอเคค่ะ เราจะไปที่หมุนฟรีสิบรอบนะคะ แล้วก็ตัวคูณนะคูณสิบสองนั่นเองนะทุกคน หมุนไปค่ะ ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ แตกไปอีกสี่ร้อยแปดสิบนะคะ วายมาสองตัวนะคะ ได้ไปเก้าร้อยหกสิบค่ะมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ มาลุ้นพร้อมกันเลยนะคะว่ารอบนี้เนี่ยเราจะได้ทุนคืนหรือเปล่านะคะ เบ็ดตั้ง ห้าพัน เลยนะทุกคน ตอนนี้ก็แตกจนจะใกล้จะได้ ห้าพัน แล้วนะทุกคนค่ะ ไหลดีมากๆเลยนะคะ แปะนะ ได้มา สี่พันแปดร้อยหกสิบ แล้ว ขาดอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ มาอีกหกร้อยค่ะตอนนี้นะคะเราได้ทุนคืนแล้วนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาสรุปกันท้ายคลิปอีกทีนะคะว่าเราได้กำไรไปเท่าไหร่ มาเหลืออีกสามรอบ ได้มาอีกหกสิบค่ะ เหลืออีกสองรอบค่ะ มาอีกสี่ร้อยแปดสิบนะ อีกหนึ่งรอบ ได้มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบมา มาไหมรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ได้อีกเท่าไหร่ โอ้โห เสียดายรอบสุดท้ายไม่มานะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้เงินรางวัลรวมมา หกพันแปดร้อยสี่สิบ นั่นเองนะ เท่ากับเราได้กำไรรอบนี้นะคะ เกือบ สองพัน เลยนะทุกคนค่ะ ต่อไปนะคะก็จะไปแบบว่าเบ็ดหนึ่งร้อย แต่ว่าไม่ซื้อฟิวเจอร์นะ เราก็จะไปแบบหมุนอัตโนมัตินะคะ ทั้งหมดทั้งหมด หนึ่งพัน รอบ แต่ว่าก็คงเล่นไม่หมดหรอกนะคะ ก็คือให้มันหมุนไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็คือตอนเนี้ยทุนมันมี หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อ่ะ หนึ่งหมื่นแปดพัน และอ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนะคะ ว่าจบคลิปเนี่ยเราจะได้ไปเท่าไหร่เนาะ มาอีก เก้าร้อยยี่สิบ มาอีก แปดสิบ ค่ะ มาอีก ห้า อ่ะ มาอีกไหมเราได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ ได้ไป สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นั่นเองนะ มาอีก สามสิบ ไปกันต่อเลยนะคะ จะได้ไปเท่าไหร่นะ ถ้าเล่นแบบเออให้มันหมุนอัตโนมัติเนาะ ได้มาอีก แปดสิบ ค่ะ มาอีก ยี่สิบ นะคะ มาอีก หนึ่งร้อยสามสิบ โอ้โห เมื่อกี้เต็มจอเลยนะทุกคนค่ะ scatter มานะคะ สามตัวนะ เราได้หมุนฟรีนะทุกคน เราจะไปเล่นพนันนะคะ ที่ตัวคูณนะคะ สักหนึ่งรอบนะ ก็ให้ตัวคูณคูณสิบนะทุกคนค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ หมุนแปดรอบนะคะ ตัวคูณคูณสิบนั่นเองนะ จะได้เท่าไหร่นะคะ มาห้าสิบแล้วค่ะ เหลืออีกหกรอบ ได้อีกไหม เงียบเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ เหลืออีกสองรอบค่ะ ได้มาอีกหกร้อย แล้วก็มาอีกสามร้อย มาอีกไหม มาอีกไหมทุกคน โอเคค่ะ เหลืออีกหนึ่งรอบ ได้มาอีกหกร้อยค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ มาอีกสี่ร้อย เราได้หมุนฟรีนะทุกคนค่ะ รอบนี้เนาะ ได้เงินรางวัลรวมมา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นั่นเองนะ โอเคค่ะ ไปกันต่อนะคะ กับที่เราให้มันหมุนอัตโนมัติเนาะ ตอนนี้นะคะ ทุนของเรานะคะ ประมาณ หนึ่งพัน บาท เอ้ย กำไรของเรานะคะ ก็ถือว่าไม่แย่นะ เอาจริงๆแบบว่ารอบนี้นะคะ ก็ยังพอได้ทุนคืนอยู่นะทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะคะ ซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ